เพิ่งทำเสร็จ สบายดีพี่น้องสุขุสุคนวันนี้เกียงได้แกงส้มใส่ปลาสู่พี่น้องกิน ปลาอิหยังก็ <laughs> ลืมแล้วก็บอกเลยมันมันพี่น้องปลาแม่น้ำของ ปลาสวยหรือว่าปลาเปิงบ่แม่นบ่ ดูพี่น้องมันมันแกงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่คุณตู่พี่น้องเอ๋ยมามาฮ้อนๆแซ่บๆสุขุทุกคนก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกียงสาวลาวนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้ผ่านไวๆพี่น้องหมู่ผ่านมาแล้วเกียงอะไรยังบ่ผ่านอยู่ รุดอยู่เรื่อยพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บ กินเลยได้บัดนี้หิวเบิ่งติ๊บข้าวเกียง มามาพี่น้อง แซ่บๆนัวๆอืม แกงไข่หน่อไม้อัน ส้มอ่อนอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยส้มปานใด มันคือหน่อไม้เฮ็ดเองเนาะ อืม มาพี่น้อง แซ่บเด้ ปลามันมัน ซื้อหน่อไม้ส้มมาแกงใส่ อืม พริกพี่น้อง ย่างตลาดหลายรอบจ้ะ มาพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม มันค่ะ เห็นบ่ ปลาสวยแบบบ่แม่นปลาสวยเด้อ ปลาสวย <laughs> มันคักพี่น้องเอาไปหมกก็แซ่บ อืม หมกแตงพี่น้อง ไปซื้อกับข้าวกับพี่น้อง เป็นเพราะว่า เขาประกาศว่าสิปิดตลาด สามสี่มื้อว่าซั่น สิล้างตลาดนะ ก็ดีคือกันเนาะพี่น้อง ปิดแล้วสิได้ล้างมันสะอาดเนาะ อืม แซ่บพี่น้อง ฝั่งนั้นเขาก็ปิดเลยเด้ ปิด ตลาด ปิดสามมื้อ แต่เขาปิดเบิด ฝั่งเราปิดแต่ด้านนั้น อืม มาแล้วพุ่น สามขามา น่ะ
เออ
<laughs> มาแล้วมันบอก <laughs> ไปสาม สามตัวแสบ อืม
มันแน่นอน
อืม บ่ได้กินแกงละโงกก็กิน ปลาก็ได้อะ
ทั้ง
ไปซื้อน้ำเหล้าแล้วส้มแล้วว่ะ
นี่
อืม ทำไมอ่ะ
ขามเปียกมัน
บ่ใส่ ลืมซื้อ ตักแห้งมันไหล
ทำไมไม่เข้มก็สด
ล้างอยู่ได้ล่ะแต่หน่อไม้ส้มก็จะเอาเฮ็ดเค็มเนาะพี่น้อง มันเลยแบบบ่ส้มมันนะ จริงหน่อไม้หน่อไม้ส้มบ่ต้องเฮ็ดเค็มก็ได้ แซ่บคักเท่าบ่ซ้ำ อืม กากพี่น้อง อืมลูกโดดเผ็ดขนาด พริกนิดหน่อยนี่เผ็ดคักพี่น้อง อืม แซ่บเนาะ ที่เราเอือบในถุงกับป้านี่ละ เอาไว้หนึ่ง ห้าพัก อันหนึ่งใส่ อืม หอมพี่น้องตะไคร้ปลูกเอง ใบไอ้คุณตู่ปลูกเอง ใส่ใบมันก็หอมไงปลูกเอง อืม เอาออกกันพี่น้อง อืม ตอนปลาบางไงนึง เนี่ยพี่น้อง ยืมนะ พูดนะ อืม ตอนเบลอเธอพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
ปลาแดกเนาะ
เออ เฮ็ดปลาแดก ใส่แกงหน่อไม้โอ้ยแต่สิแซ่บค่ะปาน โลจักบาทเนาะยายวะ
สองร้อย
สองร้อยบ่ แซ่บพี่น้อง บ้านเฮาบ่แม่นแม่น้ำคลอง พอได้กิน แม่แล้วว่าเรา มามาอยู่โรงพยาบาลนะ เขาขายซุมื้อแล้ววะ โลหนึ่งสี่ห้าร้อย ฝั่งเราสิแพงกว่าเลย ตอนเช้าเด้แม่ค้าพ่อค้าเขา คนคนฝั่งไทยก็จะมาขายฝั่งนี้เนาะแต่อะไรกว่า มันอะไรพี่น้องเอ้ย มากินจนลืมข้าวว่ากล่อง <laughs> กล่องตัดบ่ <laughs>
หกนาที
อ๋อ กินบ่อ้วน แซ่บมากพี่น้อง ไปเจอลูกโดดเผ็ดขนาด ถ้าทำไมสมเองให้แซ่บเนาะ เดี๋ยวจะซื้อหน่อไม้มาเห็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง แล้วจะแกง
ยายฝากมานำบ่ล่ะ
ฮะลำบากแล้วบ่
มันลำบากซื้อเอา
<laughs> ลำบากเราแพ็ค เอาแต่โต๊ะสิแกงก็ได้เดี๋ยวอัน โต๊ะ ซื้อหน่อไม้นะมั้ง โลละสี่สิบบาท คือมันสองโล เอามาจักใส่เห็ดเอง ผู้แซ่บพี่น้องเอ้ยอืม เราจะต้มกบไว้ ต้มหมดเลยวะต้มหน่อย ต้มแจ่วหรือว่าต้ม
เออปลาเอือบอยู่
เออไปกินมื้ออื่น
ใส่ตู้เย็นแล้วบ่
อ่ะ อยากจะไปตลาดแล้วไม่ต้องกิน <laughs> จำยอมกินเนาะพี่น้อง ไม่อยากกินอันนั้น
เก้านาที
ไปแล้วจ้ะพี่น้อง งานหัวโหลดซาซาโทรศัพท์แก ก็เป็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก่งนำในเด้อพี่น้องหักพี่น้องคุณทุกคนจ้าสบายดี